โอ้ โหโอ้
เราต้องใช้ดาบว่ะ
โอ้โอ้ เยอะแปลกๆนะ
ทนายทองว่ะ ให้ทนายทองกูมาตอนนี้ คนว่ะ คนนะเนี่ยกระโดดจุกเนี่ยได้ทนายทองมันตีถัง โอโลทองบวกเจ็ดแพ็ค
เองไม่รอดแน่
มา เจ็ดแพ็คอีกอัน
เอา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 ไม่มีอะไรหนีเอาไว้ก่อน
ไป หนึ่งคัน พอกันที
อีโหล โอ้ โอ้โอ้สไนทองก็ easy win นะเด้
งานทองโฮโลทอง
จบที่ไม่ได้ยิงยานยัดสองคำ
อืม
เอ้ยมีคนมีคนอยู่เกาะกลางอะ
ยานสอง
แพกลาง
กลางคือ อุ๊ย
โอ้โหลงไปตามรูแล้ว ว่ายลงตามรูลงไปข้างล่างนะ อุ๊ย
อืม
อะไรโฉบโฉบอะไรโฉบโฉบ โอ้ยนั่งไงบินบินอยู่นะ
แบบ
นะเออบิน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 
อืม
เฮ้ยเขารู้อีกแล้ว
มีคนบินอีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยพวกมึงนี่นะ
นี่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 บินอยู่ตรงกูเนี่ย
ลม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 
เชี่ย
โอ้สไนใหม่ทอง ไม่ได้ชื่อคนลุก
เพื่อนมันไปไหนหมดวะ ยิงโดดโดดเล่นกันอยู่
ยิงลงไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อมันมีคนตกไอ้นี่ตายด้วยว่ะตกเข่าตายอ่ะ
เออเออ
กูยิงโดนเกาะมันไปเลยยังยิงมันตายไม่ได้เลยในตอนนี้
อืม
มีเสียงคนยิงหน้าไม้ว่ะ
ชุบเลยเหรอพี่ อืมเสียงโดนดังเพี้ยเลยว่ะ
น็อกหนึ่ง ตัวข้างในจะร้องขอชีวิตอยู่แล้ว เรียบร้อย
ลูดฟ้าพญายมมานี่
เฮ้ยคนดูเยอะจัง
อุ๊ย <laughs> เชเต็มไปเลย โอ้โหผิดคันรถผิดคันทันไหมเนี่ย อืม
ตกตึกตายคนสองคนชุบหลอนๆเฮียตีแชมป์ยังไงวะเนี่ย
<laughs>
เอาเอ็งไม่รอดแน่อืม อืม
แห้งๆเลยวะ
วิได้นะตีหนึ่งวันนี้ เอวีโกโอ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 ขอขึ้นยานหน่อยครับ อย่าเอายานไปไหนขอขึ้นยานหน่อยครับ
ไปกี่โมง
ห้าโมงครึ่งเจอกันครับ กูตามติดตามยานอยู่
อืม
โอ้ยขอขึ้นยานหน่อยครับ โอ้ มาไกลเลยทีนี้
กูยิงตัวแถวบ้านลม
มีตัวเหรอแถวบ้านล่ม
มันเป็นบอทอะตายไปสองไม่รู้มันยิงอยู่กับใครกำลังหา
โอเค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  กำลังไปกำลังไป
อืมมาหารถอยู่เอ
เฮ้ย อะไรลุกขึ้นมาแล้วหลอนๆนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้เจออะไรแปลกๆเกม
ยิงกับบอท
เจออะไรแปลกๆมีไหมลุกขึ้นมาอีกไหม ตะกี้ยานขับไปทาง ตีน
อืม
โย อ่ามีคนวิ่งอยู่ตรงเรดาร์ลาเวนเดอร์
เออมียานมียานมียาน
ตายเลย ยานจะพัง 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 พังเลย
โอเค ตกตายปะเนี่ย
เมื่อกี้มีคนวิ่ง
โอเคอยู่ตรงยานมีตัวหนึ่ง เอารถกูไปวะ
น็อกน็อกน็อกไอแตงกวามันห้าวเหลือเกิน โว้ว
นะคนละตี้นะ
โอ้โหเจ้าลืมกันหลังหรือเปล่าเจ้าลืมกันหลังหรือเปล่า
โอ้
โอ้มีมาอีกแล้ว
อ่ามีคนอยู่บนหลังคา
สไปดี้หนีวะ
อืม เองไม่รอดแน่
เอ็งไม่รอดแน่ เอ็งไม่รอดแน่ โอ้ถังใหญ่ยี่สิบบูมกินแบบ
อืม
ยังไม่จบด้วยนะ
อืม
บูมแล้วขั้นใหม่เปล่า
อืม เออบนเขาเลยว่ะเตย
ยิงกันบนเขาเหรอขอบเขา
ใช่ใช่
ข้างล่างเขา บอด
ล่างเขายิงกับบน
โอ้ตายได้ไงวะ
อ่ะตรงกูมีรถตรงกูมีรถ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีตีนด้วยไอ้สัส ไม่ใช่มีแค่รถมีตีนด้วย มีดาร์คเวเดอร์ด้วย ไอ้เหี้ย
อุ้ย โดน sniper ยิงว่ะ
มีตัวบินอยู่
โดนดิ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  โดนดิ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  อืม
ซ้ำไปหนึ่งซ้ำไปหนึ่ง
รับแซบรับแซบ อ่ะเจอคนวิ่งมาทางนี้เนี่ย
อืม
มามันอยู่ในเนี้ยตัวหนึ่ง
อืม
น็อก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 มัน มันดวล snipe กับกูอะบูม เข้าไปเลยเดี๋ยวกูล็อกทางนี้ไว้ให้
อนิเมะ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 
อนิเมะใช่ตัวนั้นอนิเมะ
โอเคตาย
มันมันไปชุบเพื่อนกันอยู่ไอตัวนี้มันหลงออกมา กูขอเปลี่ยนคันก่อน เออถึงไหมเนี่ย
ตบอนิเมะมีเด้งม่วงนะ
อ่ะเก็บไปแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วอุ้ย
เออเออเขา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 
เข้าไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเห็นแล้ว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 
สไลด์ลงมาแล้วโดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง
อู้อู้มีอีกตัวหนึ่ง อุ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้เหี้ย
อ๋อ
ขวา
ไหนวะบูมอยู่ไหนวะเนี่ย
ซ้ายซ้ายมึง
อยู่ตรงมึงเหรอ
ซ้ายมึงซ้ายมึงเต้ยเออซ้ายมึงซ้ายมึงซ้ายมึงมีตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเออทางไหนไม่รู้ตรงเนี้ยยิงมา
นี่เหรอ
นี่
อ๋อนี่
อืม
มีมากกว่าหนึ่งคุณตี้แล้วเนี่ย
อืมโฟลตี้ สัตว์กำลังกดตัวลูดเลย
โซโอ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 โซ
แม่งชุบเมืองเดียวกับเราเลย
ตีอนิเมะอะไร
อืม อยู่บนสะพานตัวหนึ่ง ลงมาแล้ว หมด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 
สวยบุมกูเห็นแล้วกูเห็นคาตาเลย
อืม
มียาปะ
ไม่ชัวร์ว่ะ มีมีน้ำอยู่ เฮ้ยกู
อยู่ไหนอะ
ไอ้สัสเอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ไหนไม่รู้เอาลงมาละ
อ๋อเห็นแล้ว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  ตาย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 บุมตัวนั้นตาย มีโฮโลทอง
ใช่ดิแป๊บนึงนะกูสลับปืนมั่วอยู่ตอนนี้
นี่บุม กินนี่
เดี๋ยว
หมอกกำลังจะถึงมึงแล้วนะ
อืมอืม
รถมาหามึง
อืม
เอาเอา เอาขับทางไหนเอา
อืม
เอา เลือกทางเข้ามา อ่ะมันบ้าเหรอ มันบิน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 ยังไม่เข้าหมอกยังไม่เข้าหมอกยังไม่เข้าหมอก
อืมอืม
น็อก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 
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเพื่อนมันนี่แหละ
ว่ายี่สิบวิบูมมันต้องมุมกันนะเนี่ย
อืมไป
กูมีรถแหละมึงมีรถปะ
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่เพื่อนมันมันน็อกใช่ไหม
น็อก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 
โอเคกูมีรถละไปไปไป
เราต้องขึ้นไปอยู่บนสะพานหรือเปล่าวะ ไม่จบไปเลย
อืม ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ถึง
น็อกหนึ่ง เรียบร้อยสาย
สวยสวยเต้สวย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 
โอ้ ยา
อ๋อ ไอ้เหี้ยบินไม่ถึง